It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you.
สวัสดี ครับ Beautiful Soul Seeker ทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่ให้พลังงานบวกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เลยนะครับ มาเล่นเกม pick a card กันมาดูดวงกันมารับพลังงานบวกกันมารับพลังงานดีๆกันนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ไม่ได้เป็นคลิป pick a card นะครับ ก็จะทำเป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นสคสแล้วกันนะครับ เป็นจดหมายถึงคุณนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลนะครับว่า จะสิ้นปีแล้วนะครับ จะมีอะไรดีๆ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับ คนนะครับที่เกิดวันจันทร์ อันนี้จะเป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ก็เราลองมาดูกันเดี๋ยวผมขอเคลียร์พลังงานไพ่แป๊บนึง โอเคนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ เราลองมาดูกันว่า มีพลังงานอะไรนะครับ รูปแบบพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายของคุณนะครับ อยากจะบอกกับคุณนะครับ มาดูกัน คนที่เกิดวันจันทร์ จดหมายสคสปีใหม่ที่จักรวาลนะครับ อยากจะส่งถึงคุณ มีอะไรบ้างนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ Inner Knowing Splendor แล้วก็มี Drive นะครับ ก็เป็นพลังงาน เกี่ยวกับการขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะครับ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ DY Guidance นะครับ มีสคสมีสารอะไร มีจดหมายอะไรนะครับ อยากจะบอกกับคนที่เกิดในวันจันทร์บ้างนะครับ เกี่ยวกับ พรปีใหม่นะครับ สิ่งดีๆ แล้วก็มี Fox Clever you are swift and smart solution to problem and easily found a way listen to your instinct resource around you be open to romance นะครับ ขอเปิดดูให้หมดก่อนนะครับ ขอหนึ่งใบนะครับ Guidance มี New Beginning นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนเลยนะครับ จะได้อ่านพลังงานรวมๆไปเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ขอหนึ่งใบนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Divine Guidance ที่อยากจะบอกกับคนที่เกิดวันจันทร์ได้มา2ใบนะครับ Travel Move in New Direction นะครับ คุณได้ New Beginning กับ Travel ขึ้นมา Move in a new direction นะครับ ก็มีการเคลื่อนย้ายเกิดขึ้น White Wish be the light นะครับ ขอหนึ่งใบนะครับ Guidance Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคนที่เกิดวันจันทร์ Ascended Master นะครับ ก็เป็นลักษณะของหัตถ์นะครับของสี่ศาสดาของศาสนาก็ได้นะครับ สิ่งนี้นะครับ Spirit Guide เนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาสื่อสารกับคุณจริงๆนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของพรดีๆ ที่คุณอาจจะได้รับเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็มี Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยากจะบอกอะไรกับคนที่เกิดวันจันทร์ New Beginning คุณได้ New Beginning มาอีกแล้วนะครับเนี่ย น่าจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีมากๆในปี 2022 นี้นะครับ หรือสคสปีใหม่ของคุณเนี่ยนะครับ ที่จักรวาล Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคุณนะครับ ก็คือ การออกไปทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับ เป็นการเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนทิศทางชีวิตของตัวเองใหม่นะครับ Follow Traveler Support is all around you คุณได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์2ใบนะครับ แล้วก็ Traveler นะครับ โอ้ เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่การเคลื่อนย้ายเกิดขึ้นจริงๆนะครับเนี่ย มาดูกันนะครับว่า คนที่เกิดวันจันทร์นะครับสคสปีใหม่นะครับ หรือพรดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้าง มี intention be clear and decisive focus on what you really want be whole with your request to the universe. ก็ขออีกใบหนึ่ง มี uncaused relationship let's go now forgiveness is freedom เนี่ยครับมันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นนะครับอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดไพ่ทาโร่เพิ่มเติมนะครับสำหรับ คนวันจันทร์นะครับไม่ใช่คนที่เลือกของไพ่คนนี้หนึ่งคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในไพ่ของไพ่พระพิฆเนศนะครับมี inner knowing นะครับมี splendor นะครับ splendor นี้เป็นลักษณะของ energy พลังงานบวกมากๆเป็น energy ของพลังงานของความรักนะครับแล้วก็ถ้าคุณดูนะครับมีออร่าสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นสีพลังงานของจักระที่3เป็นสีพลังงานของความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับศักยภาพความสามารถนะครับผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับสคสปีใหม่นะครับของคุณ ในปี 2022 นี้คือinner knowing ภายในนะครับองค์ความรู้ภายในของคุณเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตของคุณ drive นะครับคือ action ไปข้างหน้าเดินทางไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้านะครับเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่เกิดขึ้นแต่เป็นการเคลื่อนที่แบบถ้าคุณเจอการตัดสินใจนะครับในชาววันจันทร์หลายๆคนถ้า ต้องเลือกนะครับต้องมีอะไรตัดสินใจเนี่ย ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่าสิ่งที่คุณเลือกนั้นนะครับมันออกมาจากภายในของคุณมันออกมาจากความรักของคุณนะครับมันออกมาจากสิ่งดีๆของคุณนะครับภายในองค์ความรู้ภายในสัญชาตญาณความเชื่ออะไรบางอย่างตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับหรือเป็นลักษณะของ คนที่จะเขาเรียกว่า จะมีการเดินทางนะครับเกิดขึ้นการเดินทางในที่นี้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางท่องเที่ยวการเดินทางไปสถานที่ใหม่ๆการเดินทางไป เขาเรียกว่าไป บางคนไปต่างประเทศนะครับบางคนไปต่างจังหวัดนะครับมันเป็นลักษณะของการ movement การเคลื่อนที่ด้วยความสนุกสนานนะครับหรือ ด้วยการ เขาเรียกว่าหาประสบการณ์ชีวิตก็ได้ Frog นะครับ clever ขึ้นมา clever you are swift and smart solution to problem are easily found away listen to your instinct resource surround you be open to romance นะครับ ในลักษณะของ ถ้าคุณเจอเขาเรียกว่า อุปสรรคหรือเจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณได้ก้าวผ่านปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆตรงนั้นไปได้ก็คือความฉลาดของคุณความฉลาดหลักแหลมของคุณความเชื่อมั่นความมั่นใจต่างๆตรงนี้นะครับในตัวคุณ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นลักษณะของเหมือน สัญชาตญาณของคุณนะครับ จะเหมือนเป็นตัวขับเคลื่อนคุณได้ด้วยในปี 2022 นี้หรือสคสปี 2022 นี้นะครับสิ่งที่ Divine จักรวาลอยากจะบอกกับคุณ New Beginning ขึ้นมานะครับหลายๆอย่างนะครับ New Beginning ขึ้นมา 2 ใบเนี่ยผมมองว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ อย่างที่บอกว่า travel ขึ้นมานะครับ2ใบแล้วอยู่ในแถวเดียวกันอีกเนี่ยนั่นแสดงว่าเป้าหมายของคุณชัดเจนมากๆในปี 2022 นี้ หรือเป็น message ที่ให้คุณตามเป้าหมายให้คุณสังเกตสัญชาตญาณสังเกตคำใบ้สังเกตความรู้สึกของคุณว่า มีอะไรที่คุณต้องการ มีอะไรที่คุณอยากจะทำมีอะไรที่คุณอยากจะลอง มีอะไรที่คุณอยากจะใช้ชีวิตมีอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำแล้วคุณอยากจะทำอยู่นะครับ ที่มันเป็นประโยชน์ต่อคุณนั้นน่ะผมรู้สึกว่า คนวันจันทร์เนี่ย คุณอาจจะได้ไปเริ่มต้นอะไรต่างๆ ตรงนั้นบางคนนะครับ New beginning คือเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เริ่มต้น take course อะไรใหม่ๆนะครับ หาองค์ความรู้หาอะไรต่างๆ ตรงนี้ใหม่ๆ เกิดขึ้นมา traveler นะครับ move in new direction มีการ movement เกิดขึ้นการ movement ในที่นี้นะครับ ก็ ถ้าคนที่อยู่ในที่ทำงานนะครับ หรือในการทำงานอะไรต่างๆ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการ movement การเติบโต การได้รับการโปรโมทนะครับ ให้เติบโตขึ้นด้วยอะไร ด้วยศักยภาพของคุณ ด้วยความสามารถของคุณนั่นเอง มีคน support คุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มี divine support คุณอยู่นะครับ แล้วก็ ไพ่ใบนี้นะครับ Light with be the light เนี่ย นั่นแสดงว่าคุณมีเจตจำนงแล้วนะครับ หรือคุณมี goal ของคุณแล้วที่คุณจะทำนะครับ แล้วคุณเห็นแสงสว่าง คุณกำลังตามสัญชาตญาณของตัวคุณ ไปอยู่ ดังนั้นผมรู้สึกว่าสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ที่เกิดวันจันทร์เนี่ย มันเป็นลักษณะของ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นมาสำหรับคุณแล้วนะครับ ขอให้คุณแค่ ใช้เขาเรียกว่าใช้ความรู้สึกใช้ inner knowing ภายในของคุณใช้ เจตจำนงอิสระอะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณนะครับในการตามเป้าหมายในการตามความฝันในการ action ในการลงทุนนะครับ อะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณก็ได้นะครับ แล้วก็มี unclosed relationship let's go now forgiveness for freedom เนี่ยนั่นแสดงว่า เมื่อคุณเกิดการให้อภัยหรือคุณให้อภัยตัวเองได้นะครับ มันทำให้คุณได้เชื่อมโยงเชื่อมต่อกับ inner knowing ภายในของคุณ หรือเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณทำให้คุณมีอิสระจากความกังวล มีอิสระจากความกลัวนะครับ หรือมันเป็นลักษณะของการเดินทางการพัฒนาตัวเอง ในโลกจิตวิญญาณเกิดขึ้นด้วยนะครับ มีการขับเคลื่อนนะครับ พลังงานจากภายในของคุณสู่พลังงานภายนอกของคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่เลือก คนวันจันทร์นะครับ โลกภายในของคุณนี้นะครับ น่าจะเป็น message สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ว่าสิ่งดีๆนะครับ อะไรดีๆกำลังรอคุณอยู่นะครับ ให้คุณปรับจากภายในของคุณนั่นเองนะครับ มาดูในไพ่แล้วก็ support it all around you นี้นะครับ ผมมองว่าในการเดินทางในการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือใน new beginning ใหม่ ๆ ของคุณนี้นะครับ คุณจะได้พบเจออะไรดีๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งประสบการณ์นะครับ ทั้งการเติบโตนะครับ ทั้ง สัญชาตญาณต่างๆ ตัวนี้ของคุณนะครับ อาจจะแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นนะครับความเชื่อใจความไว้วางใจในตัวเองอาจจะมีมากขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่สปิริตขึ้นมา 2 ใบนั่นแสดงว่า คุณนะครับได้รับการ support อยู่แล้วนะครับจาก ดีวายจักรวาลนะครับหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ แล้วก็มี intention intention คือเจตนารมณ์นะครับ เปรียบเสมือนว่ายูนิคอร์นตัวนี้กำลัง จะโบยบินออกไปนะครับกำลังจะ ออกไปนะครับใช้ชีวิตออกไปตามความฝัน focus on what you really want นะครับให้คุณโฟกัสในสิ่งที่ คุณอยากจะเป็นในสิ่งที่คุณต้องการนะครับในปี 2022 นี้ของคุณเลยนะครับ แล้วก็ ให้ร้องขอนะครับสั่งความปรารถนานั้นออกไปกับจักรวาลนั่นเอง ซึ่งเมื่อคุณปรารถนาที่จะมีชีวิตอิสระ เมื่อคุณอยากจะมีอิสระในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ คุณลองเข้าไปสำรวจนะครับว่ามันมีปมอะไรที่ทำให้คุณไม่อิสระอยู่นะครับ จากความกลัวความกังวลนะครับ หรือจาก เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ก็ตามนะครับในอดีตของคุณดังนั้นนะครับ New Beginning มา 2 ใบเนี่ยนั่นแสดงว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของTower Moment ก็ได้นะครับ ที่มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะครับ ในปี 2022 นี้สำหรับชาววันจันทร์ มาดูในไพ่ ทาโร่นะครับว่ามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับ The Hermit นะครับเนี่ยครับ The Hermit นะครับคือลักษณะของสติปัญญานะครับ ลักษณะของความฉลาด ลักษณะของ สติสัมปชัญญะองค์ความรู้การตื่นรู้ก็ได้ผมรู้สึกว่าคุณจะค้นพบเส้นทางนะครับ มันเป็นลักษณะของการปฏิบัติจากภายในด้วยนะครับ ฝึกฝนจากภายในเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณต่างๆ ตรงนี้คุณจะพบเส้นทางนะครับที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย The Hierophant นะครับไม่ใช่ The Hermit The Hierophant เนี่ยคุณ ยิ่งคุณแบบผมรู้สึกว่าความคิดของคุณจะบรรเจิดมากๆในปี 2022 นี้ดังนั้นนะครับให้คุณสังเกตความคิดสังเกตไอเดียของคุณนะครับคุณอาจจะได้รับไอเดียอะไรบางอย่างเอามา adapt เอามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของคุณก็ได้นะครับ แล้วก็มีโอ้หล่นมาเองนะครับ temperance นะครับ temperance ก็คือไพ่ของหยินและหยางนะครับ ความสมดุลในชีวิตเป็นถ้าพูดถึงนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของไพ่ของการ movement การเปลี่ยนแปลง มีการปรับเปลี่ยน มีการโยกย้ายนะครับ สนามพลังงานหรือพลังงานต่างๆ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการขับเคลื่อนตัวคุณนะครับ จากที่หนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ จากจุดที่ ชีวิตของคุณอาจจะเจอเขาเรียกว่าอาจจะเจอ บททดสอบอาจจะเจออุปสรรคอะไรบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ จริงๆไพ่2ใบนี้ก็เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับสคสปีใหม่นะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ Four of Cups ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี Ten of Pentacles นะครับ Four of Cups ขึ้นมานะครับกับ Ten of Pentacles เนี่ยผมรู้สึกว่า Four of Cups เป็นไพ่ของคนที่มีอารมณ์รู้สึกว่าเบื่อเบื่อนะครับนอยๆนะครับคือไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะนะครับอาจจะไปโฟกัสกับอดีต หรืออาจจะไปโฟกัสกับเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะครับกำลังมองย้อนกลับไปในอดีตต่างๆ ตรงนั้น มันทำให้คุณได้ตัดขาดนะครับจากพลังงานของจิตปัจจุบันขณะของคุณ ดังนั้น Inner Knowing ขึ้นมา Hierophant ขึ้นมานะครับมันคือการเตือนคุณว่าให้คุณรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับหรือตามทันอารมณ์ตามทันความคิดของคุณแล้วคุณจะได้ค้นพบสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้าของคุณ จริงๆ คุณอาจจะมีสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้าหรือ ถ้าคุณดูนะครับ มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณนะครับ นั่นแสดงว่าตรงนี้สำหรับชาววันจันทร์เนี่ยโอกาสนะครับมันมาพร้อมกับความไม่คาด เหนือความคาดหมายเสมอนะครับ เมื่อคุณนะครับไม่ได้โฟกัสอยู่กับตัวเอง หรือไม่ได้จดจ่อในปัจจุบันขณะคุณอาจจะตัดขาดจากโอกาสที่จักรวาลได้มอบสิ่งดีๆมาให้คุณนะครับ ดังนั้นคำใบ้ต่างๆ ความฝันเป้าหมาย อารมณ์ สัญชาตญาณความรู้สึกอะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณนะครับ อาจจะมีคำตอบที่คุณต้องการอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็ Ten of Pentacles ขึ้นมา Ten of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยสำหรับชาววันจันทร์ผมมองว่าความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงนะครับ ครอบครัวอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ จะดีขึ้นสำหรับคุณนะครับ หรือทิศทางตอนนี้นะครับที่คุณตัดสินใจหรือในมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ ถ้าคุณปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะครับ มันอาจจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับสิ่งที่ดีนะครับ หรือทำให้เจอความมั่นคงนะครับใน material นะครับ หรือในด้านของวัตถุในด้านของ คุณภาพชีวิตอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีลักษณะที่ต้องเดินทางเกิดขึ้นนะครับ มันเป็นการเดินทางขอให้คุณรู้ไว้ว่ามันเป็นการเดินทางเพื่อให้คุณ หาประสบการณ์เพื่อให้คุณได้เติบโต เพื่อให้คุณได้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ ตัวตนภายในของคุณหรือ higher self ของคุณเนี่ยนะครับพยายามที่จะ lead เส้นทางให้คุณไปเจอเส้นทางนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าเจอการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะต้อง ยอมรับนะครับกับการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ แล้วก็มี อะไรอีกนะครับ มาดูกัน คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับ ในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ หรือปีใหม่ Magical Power 24 นะครับ Magical Power เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นพลังงานของPsychic Ability เป็นพลังงานของ ความเห็นเส้นทางของตัวเองชัดเจนนะครับ แสดงว่าตรงนี้สำหรับชาววันจันทร์นะครับ intuition ของคุณกำลังทำงานอยู่นะครับ เพื่อให้คุณได้เกิดใหม่นะครับ ถ้าคุณดูเป็นเหมือนนกฟีนิกซ์นะครับ นกฟีนิกซ์เป็นสัญลักษณ์ของการจบอย่างหนึ่งเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งหรือ death and rebirth นะครับ คือการพัฒนาการ transform ตัวเองนะครับ จากจุดที่คุณอาจจะเจออะไรที่ไม่ดีเนี่ยเรา transform ตัวเองนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะครับ เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นการเกิดขึ้นมาใหม่ก็อาจจะเป็นลักษณะของ new beginning นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ที่ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากจะบอกกับชาววันจันทร์ study นะครับ let my mind be clear and strong let me study well and long นะครับ ก็ลักษณะขององค์ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ลักษณะของการเรียนบางคนก็คือไป take course เพิ่มเติมนะครับ บางคนเรียนเพิ่มเติมนะครับ บางคน อาจจะเป็นลักษณะของ study ก็อาจจะเป็นลักษณะของประสบการณ์ชีวิตนะครับ คุณอาจจะได้รับประสบการณ์ชีวิตจากการตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณในครั้งนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับจงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวองค์ความรู้นะครับ คุณคือครูที่สอนชีวิตของตัวเองได้นะครับ อะไรที่คุณให้อภัยได้นะครับ ก็จะทำให้คุณมีอิสระมากขึ้นนะครับ หรือ ถ้าคุณมีเขาเรียกว่าอาจจะทะเลาะกับแฟนเลิกกับแฟนหรืออะไรต่างๆ ตรงนั้นนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องไปเริ่มต้นชีวิตของตัวเองใหม่ได้แล้วนะครับ เริ่มเห็นคุณค่าภายในของตัวเอง เริ่มเห็นพลังงานของความรักของตัวเอง Splendor คือรักในตัวเองนะครับ พลังงานที่เป็นพลังงานแบบบวกมากๆ high vibration มากๆ ที่ไปที่ไหนเดินทางไปที่ไหนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนรักนะครับ เพราะว่าตัวคุณนั้นจะเป็นประกายออร่าพลังงานของความรักออกมานั่นเองนะครับ ก็เป็นลักษณะ energy ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอมาดูเพิ่มเติมว่า Angel Message มีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้าง คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ Angel Message มีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับ สองใบ Angel of Healing นะครับ Healing ตัวเองนะครับ ดูแลพักผ่อนนอนหลับนะครับ ความตึงเครียดอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ พยายามปรับตัวเองนะครับ วิถีชีวิตการนอนอะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณนะครับ การนอนหลับไม่เพียงพอหรือความเครียดความวิตกกังวลนะครับ หรือความคิดมากว่าจะสำเร็จในชีวิตไหมตรงนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้คุณแบบเหมือนนอนไม่เพียงพอนะครับ ดังนั้นสำหรับชาววันจันทร์เนี่ยนะครับ การพักผ่อนคือการ healing ตัวเองได้ดีมากนะครับ เพราะมันจะ ชาร์จพลังงานของตัวเองด้วย หรือ reboot พลังงานของตัวคุณใหม่นะครับ แล้วก็ ทำให้คุณนะครับได้เชื่อมต่อกับ มิติของความฝันนะครับเผื่อคุณอาจจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่างที่คุณตามหาก็ได้นะครับ แล้วก็มี Angel of Good News นะครับโอ้หมายเลข 14 Angel of Good News ก็อาจจะเป็นลักษณะของสิ่งดีๆนะครับ manifestation หรือเป้าหมายนะครับ เป้าหมายของคุณคืออะไรนะครับ ถึงเวลาแล้ว ที่คุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดนะครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเขียนแผนนะครับ มันเป็นลักษณะของการตัดสินใจ มีการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ไปโน่นไปนี่นะครับ หรืองานใหม่ เงิน ความร่ำรวยอะไรต่างๆ ตรงนี้จะเข้ามา นั่นแสดงว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า new beginning มานะมันพร้อมกับ good มาพร้อมกับ good news ด้วย ชีวิตคุณจะได้พบเจออะไรดีๆ เกิดขึ้นมา หรือเป็นโอกาสดีๆนะครับ แต่นั่นแหละครับ เมื่อมีโอกาสดีๆ คุณต้องรู้ให้ได้ว่าเมื่อมีคนหยิบยื่นอะไรมาให้คุณเนี่ย คุณต้องเตรียมพร้อมนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ ศักยภาพความสามารถอะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณต้องเตรียมพร้อมนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จักรวาลหยิบยื่นมาให้เราเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาแบบบ่อยๆนะครับ ก็ดังนั้นถ้ามีใครหยิบยื่นโอกาสดีๆ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นของคุณเนี่ย คุณควรนะครับ คุณควรรับไว้นะครับ แล้วก็ไปพัฒนาตัวเองในหน้างานเอานะครับ ก็เป็น energy ประมาณนี้เลยสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ